วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องน้ำท่วม คือมันเป็นเรื่องที่ใหญ่มากของประเทศเราตอนนี้เพราะปีเนี่ยมันหนักมาก แต่ตอนนี้ทุกคนโฟกัสกันไปที่เรื่องน้ำท่วมว่ามันท่วมกี่เมตร มันท่วมเท่าปี 54 หรือเปล่า มันจะไหลมากทมไหมกทมจะเป็นยังไง แต่จริงๆมันมีอีกเรื่องหนึ่งที่สำคัญไม่แพ้กับเรื่องราวระหว่างการน้ำท่วมเลย ก็คือเรื่องราวหลังจากนั้น พอน้ำท่วมอ่ะมันเป็นแค่จุดเริ่มต้นของหายนะ แต่ชีวิตหลังน้ำลดอ่ะเป็นชีวิตที่ชาวบ้านต้องเผชิญไปอีกหลายเดือนต่อจากนี้ ล่าสุดผมอ่านข่าวเมื่อเช้าเขาบอกว่าต้องใช้เวลา 6 เดือนเลยนะกว่าจะฟื้นฟูแม่สายให้กลับมาเป็นเหมือนเดิมได้ คลิปนี้ก็เลยจะมาชวนคุยถึงเรื่องราวหลังน้ำลดกัน ว่ารัฐบาลเนี่ยมีเครื่องมืออะไรที่เอาไปช่วยชาวบ้านได้บ้าง แล้วเครื่องมือเหล่านั้นอ่ะมันเพียงพอหรือเปล่า ถ้าพร้อมแล้วก็ขอเชิญพบกับคลิปชีวิตหลังน้ำลดสำหรับข้อมูลในการทำคลิปนี้นะครับก็ขอบคุณอาจารย์เดชรัตน์จากพรรคประชาชน อาจารย์เนี่ยลงพื้นที่เยอะมากแล้วก็ศึกษากฎหมายเยอะมากจนได้ข้อมูลชุดนี้มา ผมก็เอามาเรียบเรียงแล้วก็แชร์ต่อให้กับทุกๆคนฟังกันนะครับว่าข้อมูลชุดนี้มีอะไรน่าสนใจบ้าง ขอบคุณอาจารย์เดชรัตน์มาณที่นี้นะครับวันนี้เราก็จะมาพูดคุยเรื่องเงินเป็นหลักว่าเงินที่ช่วยเหลือเยียวยาชาวบ้านหลังจากที่น้ำลดแล้วเนี่ยมันมาจากไหนแล้วก็มีหน่วยงานอะไรที่มีอำนาจที่จะให้เงินพวกนี้ไปให้ชาวบ้านบ้าง แล้วแต่ละหน่วยงานมีข้อดีข้อเสียยังไงในการให้เงินชาวบ้านนะครับโดยเราจะเรียกง่ายๆเป็นกระเป๋า3ใบละกันจาก3หน่วยงาน คือกระเป๋าจากท้องถิ่น กระเป๋าจากจังหวัด แล้วก็กระเป๋าจากรัฐบาล เดี๋ยวเรามาไล่ดูกันทีละอันดีกว่า กระเป๋าที่ 1 คือกระเป๋าจากท้องถิ่นคำว่าท้องถิ่นในที่นี้ก็จะไปอยู่3อันหลักๆนะครับก็คืออบจอบต แล้วก็เทศบาล เพื่อนๆเดินออกไปแถวๆบ้านอาจจะเห็นองค์การบริหารส่วนตำบลอาจจะเห็นเทศบาลตำบลเทศบาลเมืองเทศบาลนครแล้วก็สงสัยว่าเอ้ยมันคืออะไรทำไมมันมีอบตองค์การบริหารส่วนตำบลแล้วมันมีอบจอีกแล้วถ้ามันซ้อนกันมาทำยังไงเดี๋ยวเรามาเคลียร์ตรงนี้กันก่อนก่อนที่จะไปเข้าเรื่องกระเป๋าเงินแป๊บหนึ่งนะเอาอบตกับเทศบาลก่อนสองอันเนี้ยจริงๆดูแลในระดับหน่วยตำบลเหมือนกันเรายังไม่พูดถึงเทศบาลเมืองเทศบาลนครนะครับอันนั้นเดี๋ยวงงนะเอาแค่เทศบาลตำบลกับองค์การบริหารส่วนตำบลหรืออบตก่อนว่าฟังก์ชันมันเป็นยังไงคือจริงๆฟังก์ชัน2อย่างเนี้ยคล้ายกันมากเพราะว่าดูแลในหน่วยตำบลเหมือนกันแต่ว่าอบตอันนี้เป็นแบบพื้นฐานนะครับก็คือทุกตำบลอ่ะจะมีองค์การบริหารส่วนตำบลแต่ถ้าตำบลไหนที่แบบเจริญเป็นพิเศษอ่ะองค์การบริหารส่วนตำบลของตำบลนั้นอ่ะจะอัปเกรดตัวเองนะครับกลายเป็นเทศบาลถ้าพูดง่ายๆก็เหมือนเทศบาลอ่ะเหมือนอบต Pro Max นะครับมีคนเขาเทียบไว้แบบนี้แล้วผมว่ามันเห็นภาพดีนะครับดังนั้นนะครับอบตกับเทศบาลส่วนตำบลเนี่ยทำงานเหมือนกันนะครับก็คือดูแลตำบลแต่ว่าถ้าตำบลนั้นเจริญจนถึงระดับหนึ่งก็จะอัปเกรดตัวเองกลายเป็นเทศบาลนะครับเปลี่ยนชื่อพอเป็นเทศบาลแล้วเนี่ยก็จะมีประโยชน์หลายๆอย่างที่ตามมานะครับอย่างเช่นได้งบประมาณเยอะกว่าอันนี้คือเห็นได้ชัดเลยแล้วก็จะมีอำนาจอะไรมากกว่าอย่างเช่นทำบัตรประชาชนได้นะครับทีนี้ถ้าอบตไหนอยากจะอัปเกรดตัวเองไปเป็นเทศบาลเนี่ยก็ต้องมีองค์ประกอบอยู่ 2-3 อย่างนะครับแต่ที่สำคัญเลยก็คือจำนวนประชากรแล้วก็ความเจริญของเศรษฐกิจในพื้นที่นะก็คือถ้าอบตไหนมี2อย่างเนี้ยมีประชากรเยอะมีความเจริญทางเศรษฐกิจเยอะก็มีโอกาสที่จะได้อัปเกรดเป็นเทศบาลสูงทีนี้เทศบาลอ่ะก็จะมีอยู่3ระดับนะครับถ้าเพิ่งอัปเกรดจากอบตมาใหม่ๆมันจะเป็นเทศบาลตำบล แล้วก็จะกลายเป็นเทศบาลเมือง แล้วถ้าใหญ่สุดจะเป็นเทศบาลนคร มีคนเข้าใจผิดนะครับว่าเทศบาลนครอ่ะต้องเป็นอำเภอเมืองเท่านั้น แต่จริงๆ เทศบาลนครที่ไม่ใช่อำเภอเมืองก็มีนะครับที่เป็นแบบพื้นที่ที่เจริญจริงๆ แต่ไม่ใช่อำเภอเมือง ยกตัวอย่างให้เห็นภาพนะครับ เกาะสมุย เกาะสมุยเป็นพื้นที่ที่เจริญมาก แต่ว่าไม่ใช่อำเภอเมือง เพราะว่าอำเภอเมืองคืออำเภอเมืองของสุราษฎร์ธานี หรืออย่างอีกที่หนึ่งก็คือแม่สอด แม่สอดก็เป็นเทศบาลนครเหมือนกัน เป็นเทศบาลระดับสูงสุด แต่ว่าแม่สอดก็ไม่ใช่อำเภอเมืองนะครับ อำเภอเมืองตากก็อยู่อีกที่หนึ่งนะ อันนี้ผมเห็นมากับตาเลยผม confirm เลยว่าแม่สอดอะดูเจริญกว่าอำเภอเมืองตากค่อนข้างพอสมควรนะครับ เพราะว่าตรงนั้นอะเศรษฐกิจเจริญมากนะครับ ทีนี้เราเห็นภาพอบตกับเทศบาลกันแล้วว่ามันอยู่ระนาบเดียวกัน แต่ว่ามันจะมีอีกอันหนึ่งที่มาทำให้เรางงได้คืออบจนะครับ อบจอ่ะคือจะดูทั้งจังหวัดเลย ทีเนี้ยถ้ามันมีอบตอยู่แล้วมีเทศบาลอยู่แล้วแล้วอบจมาดูอีกมันไม่ซ้ำซ้อนก็หรอคำตอบก็คืออบจอ่ะเขาจะดูโครงการที่มันเป็นโครงการในภาพรวม อย่างเช่นมีถนนเส้นหนึ่งที่ต้องสร้าง และถนนเส้นเนี้ยมันผ่านหลายตำบลมากอบตเขาก็ดูแลได้แค่ตำบลตัวเองอบตอีกอันนึงก็มาดูแลมันอาจจะไม่สอดคล้องกันนะครับ ก็อบจก็จะลงมาดูเอง ถ้ามันเป็นโครงการที่แบบเป็นภาพรวมที่เกี่ยวเนื่องมากกว่าหลายพื้นที่อบตหลายพื้นที่เทศบาล อันนี้ก็เป็นฟังก์ชันของอบจนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือ เวลาอบตจะทำอะไรในตำบลตัวเองอะแต่ว่าเงินอบตไม่พออะอบจก็จะเอาเงินอบจมาช่วยอบตเพื่อให้เห็นภาพนะครับ เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างถนนเส้นหนึ่งกันที่ผมเพิ่งไปเที่ยวมาแล้วรู้สึกมันแบบมีอะไรให้เรียนรู้เยอะมากเลย อันนี้นะครับขอต้อนรับเข้าสู่สันป่าเกียนะครับ สันป่าเกียเป็นที่เที่ยวที่หนึ่งที่อยู่ในเชียงใหม่ที่มองเห็นวิวดอยหลวงเชียงดาวได้สวยงามเหมือนกันนะ แต่ว่าถนนขึ้นสันป่าเกียตอนนั้นผมไปหน้าฝนนะครับเขาจะไม่แนะนำให้เราขับรถเก๋งขึ้นไปเองเพราะว่าทางมันโหดอยู่ ก็เลยต้องจ้างรถชาวบ้านขึ้นมารับขึ้นไปนะครับ ชาวบ้านที่สันป่าเกียจะเป็นพี่น้องชนเผ่ามงนะครับ ก็น่ารักนะครับ ทีนี้เดี๋ยวผมจะให้ดูถนนนะ อันเนี้ยคือเมื่อก่อนมันเป็นถนนลูกรังใช่ไหมแล้วอันเนี้ยอบตมาสร้างให้เป็นถนนดิน ตอนแรกผมขึ้นไปก็คิดว่าแบบ จริง ๆ รถเก๋งมันก็ขึ้นมาได้นี่ทำไมเราต้องจ้างรถชาวบ้านวะเสียเงินอีกตั้งเยอะ แต่พอมาถึงตรงเนี้ยเห็นแล้วนะครับว่าเฮ้ยมันกลายเป็นถนนดินว่ะ เมื่อกี้เป็นปูนอยู่ดีๆเลยนะครับ ตอนนี้กลายเป็นดินแล้ว ทำไมมันขาดอย่างนี้คำตอบก็คืออบตงบหมดนะครับ <laughs> คืออบตงบมาถึงแค่ตรงนั้นนะครับเขาก็สร้างถึงแค่ตรงนั้นนะ แล้วพองบหมดอ่ะมันก็เลยกลายเป็นถนนดิน แต่ทีนี้สิ่งที่น่าตื่นเต้นสำหรับผมนะครับก็คือพอขับเป็นถนนดินไปอีกสักประมาณแป๊บนึงอ่ะเฮ้ยมันกลับมาเป็นปูนใหม่เว้ยแล้วพอมันกลับมาเป็นปูนใหม่อ่ะขับอีกประมาณแป๊บเดียวมันก็กลายเป็นดินอีก แล้วก็กลายเป็นปูนกลายเป็นดินสลับกันไป ผมก็งงว่าแบบทำไมมันเป็นปูนเป็นช่วงๆอย่างเงี้ย ชาวบ้านเขาก็บอกว่าอบตอ่ะพอเขาได้งบของปีใหม่มาเขาก็เอามาสร้างถนนให้เป็นช่วงๆไป เขาเห็นว่าช่วงไหนมันเป็นโค้งที่ล้ออาจจะฟรีง่ายเขาก็ไปเอามาปูนมาสร้างเป็นตรงถนนตรงนั้นให้มันกลายเป็นปูนนะครับ เวลาขึ้นเขาเวลาแบบเลี้ยวโค้งอะไรมันจะได้ ไม่แบบไม่ล้อฟรีแล้วก็ไม่หมดแรงนะครับ สามารถขึ้นไปได้ ซึ่งอันเนี้ยพอย้อนกลับมาที่เรื่องของเราอ่ะมันคือฟังก์ชันระหว่างอบจกับอบต อันเนี้ยอบตที่รับผิดชอบพื้นที่เนี่ยเขามีงบสร้างถนนแค่นี้นะครับเขาก็สร้างได้แค่เป็นหย่อมๆไป ถ้าเขาจะสร้างถนนแบบทั้งเส้นเลยสวยงามไม่มีดินแบบนี้เลยอ่ะเขาต้องเอางบจากอบจมาช่วยแต่อบจอ่ะไม่ได้เอางบมาช่วยซึ่งถ้ามองแบบโลกสวยอ่ะอบจอาจจะมองว่ามีโครงการอื่นที่จำเป็นมากกว่าควรเอาเงินของอบจอ่ะไปทำโครงการอื่นที่จำเป็นมากกว่าทางสันป่าเกี๊ยะชาวบ้านเขาก็ไม่ได้สัญจรผ่านอะไรเยอะแยะขนาดนั้นนะครับก็ยังไม่ต้องช่วยก็ได้ก็เลยเอาเงินไปทำโครงการอื่นก่อนอันนี้ก็เป็นไปได้ที่อบจจะคิดแบบนั้นนะครับก็แค่อยากให้เห็นภาพนะครับว่าอบจกับอบตสัมพันธ์กันยังไงและพื้นที่ที่มันแบบมีทั้งอบตดูแลและมีอบจดูแลฟังก์ชันมันเป็นประมาณไหนนะพวกเนี้ยเทศบาลอบตแล้วก็อบจเราเลยเรียกรวมๆว่าท้องถิ่นนะครับเป็นที่มาของกระเป๋าเงินกระเป๋าที่1ของเราที่จะเอามาช่วยชาวบ้านหลังจากโดนน้ำท่วมก็คือกระเป๋าเงินจากท้องถิ่นจากอบตจากเทศบาลจากอบจท้องถิ่นเนี่ยข้อดีเลยนะครับคือเขาอยู่หน้างานเขาสามารถเห็นสถานการณ์ได้อย่างรวดเร็วคือเขาอยู่ที่ตรงนั้นน่ะถ้าน้ำมันท่วมเขาก็เห็นกันจะๆกับตาตรงนั้นเลยว่าน้ำมันท่วมแค่ไหนชาวบ้านเดือดร้อนแค่ไหนแล้วก็รู้หมดเลยว่าแบบตรงนี้ท่วมเยอะตรงนี้ท่วมน้อยตรงเนี้ยเดือดร้อนหนักตรงนี้เดือดร้อนเบาหน่อยตรงนั้นไม่เดือดร้อนเลยคือเขาอยู่ตรงนั้นน่ะข้อดีของท้องถิ่นก็คือมันใกล้ชิดกับประชาชนมากๆเทียบกับรัฐบาลที่นั่งอยู่กรุงเทพแล้วก็ฟังการรายงานมาคือต่อให้คนรายงานจะรายงานดีแค่ไหนยังไงมันก็ไม่เท่ากับเห็นด้วยตาตัวเองนะครับอันนี้ก็เลยจะเป็นข้อดีของท้องถิ่นคือเขาใกล้ชิดกับสถานการณ์มากแล้วก็อีกข้อดีหนึ่งของท้องถิ่นคือเขาทำได้เร็วนะครับคือเขาอะมีอำนาจในตัวเองเขาตัดสินใจตัวเองได้เลยว่าแบบเฮ้ยฉันจะช่วยหมู่บ้านนี้หลังคาเรือนละ 5,000 ช่วยหมู่บ้านเนี้ยหลังคาเรือนละ 10,000 เพราะว่าหมู่บ้านเนี้ยเสียหายหนักมากคือเขาแบบเขามีอำนาจตัดสินใจได้ด้วยตัวเองไม่ต้องรอส่วนกลางคือเขาแค่ต้องทำตามระเบียบนะครับแต่ว่าเขามีอำนาจคิดเองทำเองได้ก็เลยเป็นข้อดีของกระเป๋าเงินกระเป๋าที่1นะครับคือมันเร็วแล้วก็มันอยู่หน้างานนะครับสองข้อเนี่ยคือเป็นข้อดีของกระเป๋าที่1ที่กระเป๋าอื่นทำไม่ได้โดยส่วนตัวผมก็คิดว่ากระเป๋าที่1เนี่ยดีสุดแล้วนะครับเพราะว่ามันเร็วแล้วก็มันอยู่หน้างานด้วยแน่นอนว่ามันไม่ได้จบแบบ happy ending นะครับกระเป๋าเงินกระเป๋าที่1ของท้องถิ่นแม้ว่าจะมีข้อดีแต่ก็มีข้อเสียซึ่งข้อเสียคือเงินมันไม่พอเงินที่จะเอามาช่วยน้ำท่วมอ่ะมันก็ขึ้นอยู่กับว่าแต่ละท้องถิ่นแต่ละอบจแต่ละอบตแต่ละเทศบาลอ่ะเขากันเงินไว้สำหรับน้ำท่วมแค่ไหนซึ่งโดยธรรมชาตินะครับเขาก็ไม่ได้กันเงินสำหรับน้ำท่วมไว้เยอะขนาดนั้นหรอกเพราะเขาต้องเอาเงินอ่ะไปทำอะไรอย่างอื่นที่มันแน่นอนมากกว่าอย่างเช่นเขาเอาไปสร้างถนนอย่างเงี้ยไม่มีคนได้ประโยชน์แน่ๆจากถนนนั้นไงแต่ถ้าเขากันเงินไว้สำหรับน้ำท่วมแล้วปรากฏปีนั้นน้ำไม่ท่วมขึ้นมาเงินนั้นก็กันไว้ฟรีเลยแล้วถนนก็อดสร้างคนก็อดใช้ถนนมันก็พอเข้าใจได้นะครับว่าเขาจะต้องกันเงินจำนวนมากอ่ะไว้กับอะไรที่มันแน่นอนมากกว่าพอมันเกิดน้ำท่วมจริงๆเงินจากท้องถิ่นที่จะไปช่วยเหลือน้ำท่วมมันเลยมีไม่เยอะนะครับเพราะว่าท้องถิ่นไม่ได้กันเงินเอาไว้เยอะขนาดนั้นอันนี้มองแบบโลกสวยก่อนนะทีนี้เราจะมามองแบบ dark ๆกันบ้าง <laughs> ซื้อที่กดซาวมาใหม่นะครับอยากให้คลิปมันมีอรรถรสมากขึ้นนี่ซาวเดียวกับในอาร์มเลย <laughs> อ่ะกลับมาที่เรื่องของเรานะครับถ้ามองแบบ dark ๆนะว่าทำไมท้องถิ่นไม่กันเงินสำหรับช่วยน้ำท่วมไว้ให้มันเยอะกว่านี้นะครับมองแบบ dark ๆเลยก็คือท้องถิ่นอะเขาจะกินไง เขาต้องเอาเงินอะไปทำอะไรที่มันแบบที่มันมีเงินทอนที่มันมีกินมีใช้ได้นะครับสมมุติเอาไปสร้างถนนอย่างเงี้ยแล้วเขารอเงินทอนอ่ะเขาก็ได้เงินทอนแล้วแต่ถ้าเขาเอาเงินเก็บไว้แล้วก็มารอช่วยน้ำท่วมอ่ะถ้าน้ำไม่ท่วมขึ้นมาเขาไม่ได้เงินทอนนะครับต่อให้น้ำมันท่วมอ่ะการเอาเงินทอนจากการช่วยน้ำท่วมอันเนี้ยมันลำบากเพราะว่ามันชัดเจนว่าเขาประกาศออกมาว่าอาจจะให้ชาวบ้านคนละ 5,000 เกิดเขาหักหัวคิวไปให้ชาวบ้าน 4,000 แล้วชาวบ้านมาร้องเรียนแบบเนี้ยแย่เลยนะครับยังไงก็ไม่รอดนะคือมันก็มีทางได้แหละแต่ว่ามันยากกว่าแบบไปกินเงินทอนแบบปกติที่เขากินกันอยู่แบบนั้นนะครับอันนี้ก็มองแบบ dark ๆไม่ได้ว่าท้องถิ่นอันไหน dark นะครับท้องถิ่นที่ dark ก็มีแหละท้องถิ่นที่ดีจริงๆก็มีแหละคือถ้าท้องถิ่นที่ดีจริงๆก็เข้าใจได้นะครับว่าเราต้องการเงินส่วนมากไว้ทำแบบทำอะไรที่มันแน่นอนกันนะเพราะน้ำยังไม่รู้จะท่วมหรือเปล่าก็เข้าใจได้นะครับ สรุปของกระเป๋าที่1นะครับที่เป็นกระเป๋าท้องถิ่นของอบจ.อบต.แล้วก็เทศบาลนะครับข้อดีคือจ่ายเงินได้เร็วแล้วก็อยู่ใกล้ชิดกับประชาชนเห็นหน้างานรู้ว่าตรงไหนเป็นอะไรยังไงไม่ต้องรอฟังคนรายงานแต่ข้อเสียก็คือเงินน้อยนะครับวิธีแก้ก็ง่ายมากเลยไปเพิ่มเงินกระเป๋าเนี่ยเพราะกระเป๋าเนี่ยมันดีสุดแล้วก็เลยเกิดปัญหาว่าแบบกระเป๋าแรกอะเงินมันไม่พอนะครับพอกระเป๋าแรกเงินไม่พอแต่ว่าชีวิตเรายังไม่แย่ขนาดนั้นนะครับเรายังมีกระเป๋าที่2อยู่ เขากดกันแบบนี้ป่าวะมันใช่จังหวะป่าวะ <laughs> ถ้าอันไหนกดแล้วมันไม่ค่อยเข้าก็บอกได้นะครับก็อันนี้ก็กดได้เฉพาะคลิปที่มันไม่ได้เครียดมากเหมือนคลิปเนี้ยครับแต่ถ้ามันเป็นคลิปที่แบบซีเรียสมากๆเหมือนคลิปตากใบก็กดไม่ได้นะครับมันจะไม่เหมาะสมนะอ่ะทีนี้มาต่อกันที่กระเป๋าที่2นะครับกระเป๋าแรกท้องถิ่นใช่ไหมครับอบต.เทศบาลอบจ.กระเป๋าที่2อ่ะจะเป็นของจังหวัดซึ่งเจ้าของที่ดูแลกระเป๋าเงินที่2นี้อยู่ก็คือผู้ว่าราชการจังหวัดข้อดีอย่างแรกเลยของกระเป๋าที่2นะครับน่าจะมีแค่อย่างเดียวแหละที่ดีกว่ากระเป๋าที่1ก็คือกระเป๋าที่2อ่ะมีเงินเยอะกว่าคือเขาจะมีเงินกันไว้สำหรับสาธารณภัยโดยเฉพาะเลยในกระเป๋าที่2นะครับก็เลยไม่ต้องกลัวว่าจะโดนงบอื่นมาเบียดบังยังไงก็มีเงินสำหรับช่วยน้ำท่วมแน่ๆในกระเป๋าที่2ที่เป็นผู้ว่าดูแลอยู่เนี่ยแต่พอมีข้อดีคือเงินเยอะกระเป๋าที่2ก็มีข้อเสียก็คือมันช้ากว่ากระเป๋าที่1เยอะนะครับเพราะว่าคนที่ดูแลกระเป๋าเงินที่2นี้อยู่คือผู้ว่าใช่ไหมซึ่งผู้ว่าลองนึกภาพว่าผู้ว่านะครับเป็นเหมือนแขนขาของรัฐบาลส่วนกลางคือผู้ว่าไม่ได้มีแบบอำนาจสั่งการตัวเองได้อย่างสมมุติแขนผมอยากขยับไปทางขวาเงี้ยแขนผมสั่งการตัวเองไม่ได้ใช่ไหมต้องรอสมองสั่งมาให้แขนขยับไปทางขวาก่อนถึงจะขยับไปทางขวาได้ในหน้าจอน่าจะเป็นทางซ้ายดังนั้นนะครับผู้ว่าก็เลยตัดสินใจเองไม่ได้ต่อให้ผู้ว่าอยู่ในจังหวัดแล้วผู้ว่าเห็นกับตาเลยว่าเฮ้ยน้ำแม่งท่วมแล้วว่าน้ำมาเต็มเลยแล้วต้องเอาเงินจากกระเป๋าที่2ของเราที่แบบเรามีอำนาจเนี่ยไปช่วยเหลือชาวบ้านแล้วแต่ผู้ว่าทำไม่ได้นะครับผู้ว่าต้องรอส่วนกลางสั่งมาก่อนก็คือต้องรอสมองสั่งมาที่แขนก่อนนะครับผู้ว่าถึงจะขยับได้เพราะฉะนั้นถ้าเทียบผู้ว่ากับนายกอบจเนี่ยมันจะต่างกันนะครับผู้ว่าเขาเป็นเหมือนแขนขาของส่วนกลางส่วนนายกอบจเหมือนเป็นแบบคนของ ตัวเองนะครับก็เลยจะสั่งได้นะครับกระเป๋าที่ 1 ก็เลยเร็วกว่ากระเป๋าที่ 2 เพราะกระเป๋าที่ 2 ต้องรอส่วนกลางสั่งมาก่อนถึงจะแจกจ่ายได้ ซึ่งกระเป๋าที่2นะครับทุกจังหวัดอ่ะจะมีอยู่ 10 ล้านบาท แต่ถ้าประกาศเป็นเขตภัยพิบัติไอ้10 ล้านบาทอ่ะมันจะอัปเกรดเป็น 20 ล้านบาท แต่ว่าอันนี้มันก็จะเป็นปัญหาเดิมนะครับ คือผู้ว่าจะอัปเกรดเป็น 20 ล้านบาทเองไม่ได้ จะประกาศเป็นพื้นที่ภัยพิบัติเองไม่ได้ต้องรอส่วนกลางประกาศนะครับ ก็คือมันช้าทั้ง2แง่นะครับ ทั้งในแง่การจ่ายเงิน แล้วก็ในแง่การประกาศเขตภัยพิบัติที่จะทำให้มีเงินในกระเป๋าที่ 2 เยอะขึ้น ผู้ว่าทำไม่ได้ทั้งนั้นเลยนะ ก็ต้องรอส่วนกลาง กระเป๋าที่ 2 มันก็เลยติดปัญหาเรื่องช้าเนี่ยแหละ แล้วพอมันเป็นกระเป๋าเงินของส่วนกลางอ่ะ มันก็จะมีเกณฑ์แปลกๆออกมานะครับ คือไม่ได้มีข้อเสียแค่เรื่องช้านะ ช้าเป็นแค่ข้อเสียข้อแรก ข้อเสียข้อที่ 2 คือเกณฑ์แปลกๆ ยกตัวอย่างอย่างเช่น ถ้าชาวบ้านเลี้ยงหมูนะครับ แล้วหมูโดนน้ำท่วมแล้วหมูเสียหายอาจจะเสียชีวิตอาจจะขายต่อไม่ได้ ถ้าจะใช้เงินกระเป๋าที่ 2 ไปชดเชยอ่ะเขาให้ใช้ได้แค่หมู 10 ตัวเท่านั้น ซึ่งมันไม่ make sense เลย ปัจจุบันไม่มีใครเขาเลี้ยงหมู 10 ตัวกันแล้วครับ อาจจะมีบ้างแหละเป็นแบบครัวเรือนเล็กๆ แต่ถ้าเป็นแบบฟาร์มปศุสัตว์ฟาร์มใหญ่ๆเขาไม่ได้เลี้ยงหมู 10 ตัวกัน ลองดูอย่างข่าวนี้นะครับ เลี้ยงหมู 3,000 ตัว เสียหาย 21 ล้าน แต่เงินที่อยู่ในกระเป๋าที่2อ่ะไปชดเชยของคนเนี้ยได้แค่หมู 10 ตัวนะครับ ไม่รู้มูลค่าเท่าไหร่นะ ก็มันก็ไม่ make sense นะครับที่มีเกณฑ์อะไรแบบนี้กำหนดอยู่ขึ้นมาในปีนี้พศนี้ว่าจะชดเชยหมูได้แค่ 10 ตัว แล้วก็ไม่ได้มีแค่เกณฑ์เรื่องหมูนะครับที่ไม่ปกติ ยังมีเกณฑ์อื่นๆอีก ผมยกอีกเกณฑ์หนึ่งแล้วกัน คือเกณฑ์เรื่องการทำนาข้าว ถ้านาข้าวเสียหาย แล้วจะใช้เงินจากกระเป๋าที่ 2 ของจังหวัดไปช่วยเนี่ยเขามีเกณฑ์ว่าจะช่วยไร่ละ 1,340 บาทจำเลขนี้ไว้นะครับ 1,340 บาท แต่เดี๋ยวเราไปดูกันว่าจริงๆแล้วอ่ะต้นทุนการปลูกข้าวอ่ะมันไร่ละเท่าไหร่ อันนี้แค่ต้นทุนนะไม่ใช่ราคาขายนะครับ แค่ต้นทุนที่เขาต้องลงไปกับนาไร่หนึ่งอ่ะมันเท่าไหร่นะครับ ซึ่งจะได้แค่ 1,340 อันนี้ก็เป็นเว็บไทยพับลิก้านะครับเขาแบบ แจกแจงต้นทุนการปลูกข้าวไว้แบบ ละเอียดมากนะครับ ค่าไถนา ค่าเมล็ดพันธุ์ การลูบหน้าดิน เนี่ยมีตั้งโอ้โห 11 ข้อ แล้วเขาก็รวมนะครับว่าต้นทุนต่อไร่จะอยู่ประมาณ 4,700 ถึง 5,700 จำตัวเลขเมื่อกี้ได้ไหมครับ 1,340 บาท แต่ว่าจริงๆอ่ะต้นทุนคือเกือบ 6,000 มันก็ยังขาดไปเยอะนะครับ มันก็เลยเป็นอีก pain point หนึ่งของกระเป๋าตังค์ที่ 2 ที่เป็นของผู้ว่านะครับ ที่ต้องไปจัดการแก้ไข ซึ่งในส่วนนี้ก็เป็นเรื่องที่น่ายินดีนะครับ ที่รัฐมนตรีอิ่มนะครับธีรรัตน์นะครับเป็นมท.4 อยู่ตอนนี้เขารับรู้รับทราบแล้วว่ามีเกณฑ์พวกนี้มันมีปัญหาอยู่สำหรับการใช้เงินกระเป๋าที่ 2 เขาก็มาตอบกระทู้ในสภาว่าจะไปแก้เกณฑ์กระเป๋าที่ 2 นี้ให้นะครับยังนะครับยังตอนนี้เรามี 2 ข้อเสียของกระเป๋าที่ 2 แล้วก็คือมันช้าแล้วเกณฑ์มันประหลาด แต่มันยังมีข้อเสียอีกอย่างหนึ่งนะครับที่ผมขอพูดทิ้งท้ายไว้ก่อนที่เราจะจบกระเป๋าที่ 2 กัน สังเกตไหมครับว่าตอนผมพูดเรื่องกระเป๋าที่2อ่ะผมบอกว่าจังหวัดละ 10 ล้านบาท แต่ถ้าประกาศเป็นเขตภัยพิบัติจะอัปเกรดเป็นจังหวัดละ 20 ล้านบาท แต่ผมไม่ได้บอกเลยนะว่าจังหวัดไหนอะไรยังไง เพราะเกณฑ์ไอ้กระเป๋าที่2เนี่ยมันตีรวมหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นจังหวัดไหนก็ได้ 10 ล้าน แล้วก็อัพเป็น 20 ล้านหมดเลยนะครับซึ่งถามว่ามัน make sense ไหมพูดอย่างนี้ก็เห็นแล้วนะว่ามันไม่ make sense เลยอะลองนึกภาพดูนะครับโคราชนะครับใครอยู่โคราชหรือใครเคยไปโคราชจะรู้ว่าเป็นจังหวัดที่ใหญ่มากแล้วก็คนเยอะมาก โคราชเนี่ยมีประชากร 2.6 ล้านคน ส่วนระนองนะครับเป็นจังหวัดที่เงียบสงบนะครับธรรมชาติสวยงามไปเที่ยวกันได้นะครับมีภูเขาหญ้าแล้วก็ข้ามฝั่งไปเที่ยวนาโอพีก็สวยเหมือนกันนะครับเกาะพะยามก็ดีระนองเนี่ยมีประชากรอยู่ 200,000 คน คิดว่ามัน make sense แค่ไหนครับที่โคราชที่มีประชากร 2.6 ล้านคน กับระนองที่มีประชากร 200,000 คน ต่างกัน 10 กว่าเท่าเนี่ยได้งบเท่ากันเลย มันไม่ใช่ไง คือมันต้องแก้ตรงนี้ด้วยนะครับว่าเกณฑ์เงินของแต่ละจังหวัดอ่ะมันควรจะเปลี่ยนไปตามขนาดเปลี่ยนไปตามจำนวนประชากรหรือเปลี่ยนไปตามอะไรก็ได้ที่แบบมันไม่ใช่ว่ามันเท่ากันทุกจังหวัดแบบเนี้ยมันไม่มีทางเลยนะครับที่เงินเท่ากันทุกจังหวัดมันจะเป็นการจัดงบประมาณที่สมเหตุสมผลนะก็สรุปของกระเป๋าที่2นะครับคือกระเป๋าเงินจังหวัดของผู้ว่าแล้วก็ส่วนกลาง ข้อดีคือมีเงินเยอะขึ้นจากกระเป๋าที่1แต่ข้อเสียก็คือจ่ายเงินช้าเกณฑ์ไม่เหมาะสมแล้วก็มันเท่ากันทุกจังหวัดนะครับวิธีแก้ก็คือต้องไปแก้เกณฑ์กระเป๋าที่ 2 ให้มันดีขึ้น ทีนี้เดินทางมาถึงกระเป๋าที่ 3 เป็นกระเป๋าสุดท้ายและของรัฐบาลกลางคือรัฐบาลกลางอ่ะต้องลงไปช่วยเองแล้วเพราะว่ากระเป๋าที่ 1 กับกระเป๋าที่ 2 มันไม่พอ คือบางทีมันพอแหละแต่ว่าพอกระเป๋าที่ 2 มันจ่ายช้าแล้วมันมีเกณฑ์ประหลาดๆมันเลยอาจจะจ่ายไม่ได้ครบตามจำนวนเงินที่มันมีนะครับกระเป๋าที่ 3 ก็เลยต้องมาช่วยกระเป๋าที่ 1 กับกระเป๋าที่ 2 เพราะว่าชาวบ้านเดือดร้อนมากนะต้องเอาอะไรสักอย่างไปช่วยเขาแล้วกระเป๋าที่ 3 จะมาจากรัฐบาลกลางเลยนะรัฐบาลที่มีคุณแพทองธารเป็นนายกเนี่ยซึ่งเป็นแบบรัฐบาลกลางอยู่ในกรุงเทพรัฐบาลใหญ่ของประเทศเลยนี่แหละจะเอาเงินกระเป๋าที่ 3 ของรัฐบาลกลางไปช่วยนะครับเงินของรัฐบาลกลางนะครับจะมาจากสิ่งที่เรียกว่างบกลางคือปกติถ้าหน่วยงานไหนจะใช้เงินไปทำอะไรให้เกิดขึ้นเนี่ยหน่วยงานนั้นๆอาจจะต้องของงบมาที่สภานะครับรัฐบาลเหมือนเป็นคนใช้เงินนะแต่ว่าเงินที่รัฐบาลใช้อ่ะจะต้องให้สภาก็คือสสอนุมัติก่อนว่าจะให้รัฐบาลใช้เงินตามนั้นหรือเปล่าสมมุติกระทรวงศึกษาจะเอาเงินไปจ่ายเงินเดือนครูกระทรวงศึกษาก็ต้องเขียนเสนอขึ้นมาว่าแบบเฮ้ยปีนี้ฉันขอเงิน300 ล้านนะไปจ่ายครูเพราะว่าฉันมีครูเท่านี้คนจำนวนเงินเดือนเท่านี้บาทเพราะฉะนั้นฉันเลยต้องการเงินจ่ายให้กับคุณครูทุกคนที่อยู่ในประเทศนี้ที่เป็นข้าราชการอะไรเงี้ยคือปกตินะครับถ้าใครจะใช้เงินต้องมาขอสภาก่อนจะเอาไปใช้เลยไม่ได้แล้วก็ต้องมีรายละเอียดบอกว่าเงินจะเอาไปใช้รายการนี้เท่านี้รายการนั้นเท่านี้รายการนี้เท่านั้นคือต้องบอกเขาว่าจะเอาเงินไปใช้อะไรสภาเขาก็จะได้อนุมัติได้มันเป็น concept นะก็คือสภาเหมือนเป็นตัวแทนของพวกเราประชาชนใช่ไหมเขาจะเอาเงินภาษีของเราไปใช้เขาก็ต้องมาบอกเราก่อนนะว่าแบบจะเอาเงินภาษีไปใช้นู่นใช้นี่ใช้นั่นอะไรยังไงแต่มันจะมีอยู่สิ่งหนึ่งที่อยู่นอกเหนือจากกฎเกณฑ์ตรงนี้นะครับเขาเรียกว่างบกลางงบกลางคือเหมือนเป็นเช็คเปล่าอะที่รัฐบาลขอสภาไว้ว่าแบบปีเนี้ยฉันขอเช็คเปล่าไว้ 20,000 ล้านได้ไหมฉันไม่รู้หรอกว่า 20,000 ล้านเนี่ยฉันจะเอาไปใช้ทำอะไรแต่ว่าเผื่อมันมีเหตุฉุกเฉินที่แบบฉันยังไม่รู้ตอนนี้ว่าฉันต้องใช้อ่ะฉันจะได้เอาอีก 20,000 ล้านเนี่ยไปใช้ได้เพราะว่าฉันเป็นเช็คเปล่าอ่ะฉันจะเอาไปใช้อะไรก็ได้ก็ขอได้ไหมของงบกลางเท่านี้ได้ไหมซึ่งมันเป็นเรื่องปกตินะครับยังไงก็ต้องมีงบกลางนะเพราะว่าเราคาดการณ์ไม่ได้หรอกว่าปีนั้นมันจะเกิดอะไรขึ้น 100% มันอาจจะเกิดอะไรที่เราไม่รู้มาก่อนก็ได้อย่างเช่นปี โควิดที่อยู่ดีๆโควิดมาหรืออย่างปีนี้น้ำท่วมหนักขนาดนี้เราก็คาดการณ์ไม่ได้ล่วงหน้านะครับการมีงบกลางก็เลยเป็นอะไรที่ปกตินะครับแต่ว่าการมีงบกลางที่เยอะเกินไปอันเนี้ยไม่ปกติซึ่งจริงๆรัฐบาลนี้ก็มีประเด็นกับงบกลางอยู่นะครับเพราะเขาเอางบกลางมาทำอะไรที่มันไม่ใช่เรื่องฉุกเฉินจำเป็นที่ชื่อว่า Digital Wallet แต่เดี๋ยวเรื่อง Digital Wallet นะครับเดี๋ยวเราจะทำเป็นคลิปละเอียดเป็นประวัติศาสตร์ตั้งแต่อดีตถึงปัจจุบันเลยไว้อีกคลิปหนึ่งนะครับแต่เดี๋ยวเอาเรื่องน้ำท่วมก่อนนะครับกลับมาที่เรื่องน้ำท่วมก็คืองบกลางนะครับเป็นงบที่รัฐบาลเหมือนตีเช็คเปล่าเอาไว้ว่าจะเอาไปใช้อะไรไม่รู้แต่ว่าขอไว้รัฐบาลก็เลยเอางบกลางเนี่ยที่ขอไว้ตอนปี 67อ่ะมาใช้กับน้ำท่วมซึ่งอันนี้เป็นการใช้งบกลางที่โอเคนะครับเป็นไปตามวัตถุประสงค์ของงบกลางเลยเอามาใช้กับเหตุฉุกเฉินจำเป็นที่ไม่สามารถที่จะคาดหมายแล้วก็ตั้งงบไว้ได้ล่วงหน้านะครับมันก็เลยเป็นที่มาของเงินกระเป๋าที่3ของรัฐบาลนะครับก็คือเอาเงินมาจากงบกลางรอบเนี้ยรัฐบาลหยิบเงินมาจากงบกลางจำนวน 3,000 ล้านบาทเพื่อมาช่วยน้ำท่วมโดยเฉพาะซึ่งข้อเสียของกระเป๋าที่3นะครับแน่นอนว่าถ้ามันเทียบกับกระเป๋าที่1กระเป๋าท้องถิ่นสุดที่รักของผมเนี่ยกระเป๋าที่3อ่ะยังไงก็ช้ากว่ากระเป๋าที่1นะครับเพราะกระเป๋าที่1มันแบบท้องถิ่นทำเองได้แล้วมันก็อยู่หน้างานเห็นหน้างานด้วยนะครับก็ยังไงก็สู้กระเป๋าที่1ไม่ได้ครับแต่พอมีกระเป๋าที่3มาข้อดีก็คือมันทำให้เงินเพิ่มขึ้นไงจากกระเป๋าที่1ที่ไม่พอก็มีกระเป๋าที่3มาช่วยโปะมันก็เงินเพิ่มขึ้นได้แต่กระเป๋าที่3นะครับก็จะมีปัญหาที่คล้ายๆกับกระเป๋าที่2คือเกณฑ์มันมีอะไรแบบประหลาดๆอยู่นะครับเดี๋ยวเราไปดูกันว่ามีเกณฑ์อะไรประหลาดบ้างอันนี้นะครับเป็นเว็บไซต์กรมประชาสัมพันธ์เลยนะอย่ามาหาว่าผม fake news นะเว็บไซต์แบบกรมประชาสัมพันธ์โดยตรงเลยนะครับ สิ่งแรกที่ประหลาดนะครับซึ่งรัฐมนตรีธีรรัตน์ก็ยอมรับนะครับคือ ไหนวะอันนี้การที่ให้เงินช่วยเหลือตามกระเป๋าที่3รอบเนี้ยที่เขาออกเกณฑ์มาเนี่ยเขาให้เงินตามจำนวนวันที่โดนน้ำท่วมถ้าเราโดนน้ำท่วม1วันถึง7วันเราจะได้เงิน 5,000 บาทถ้าเราโดนน้ำท่วม30วันถึง60วันเราจะได้เงิน 7,000 บาท60วันขึ้นไปได้เงิน 9,000 บาทถามว่าไม่ make sense ยังไงถ้าดูข่าวน้ำแม่สายกันหรือว่าดูคลิปกันนะครับจะเห็นว่าน้ำแม่สายมันไหลมาแบบเร็วมากแล้วก็แรงมากแล้วก็มีโคลนลงมาด้วยคือมันเป็นน้ำป่าไหลหลากบางพื้นที่อ่ะท่วมไม่ถึงวันด้วยซ้ำนะครับแต่ว่าเสียหายหนักมากเสียหายหนักกว่าพื้นที่อื่นที่แบบน้ำล้นขึ้นมาท่วมเป็นเดือนอีกแต่ถ้าใช้เกณฑ์เนี่ยถ้าท่วมไม่ถึงวันเขาไม่ได้อะไรเลยนะครับหรือถ้าท่วมวันกว่าๆเขาก็ได้แค่ 5,000 เองทั้งที่จริงๆอ่ะเขาอาจจะเดือดร้อนกว่าคนที่ได้ 9,000 ก็ได้นะครับอันนี้ก็เป็นเกณฑ์แรกที่มองว่ามันไม่ได้ make sense นะครับก็น่าจะปรับเกณฑ์ใหม่นะซึ่งอันเนี้ยรัฐมนตรีธีรรัตน์เขาก็ยอมรับนะครับแล้วก็คิดว่าน่าจะกำลังไปทำงานเพื่อหาเกณฑ์ที่เหมาะสมมากกว่าเกณฑ์นี้อยู่นะครับอันนั้นคืออย่างแรกนะครับแล้วก็มีอย่างที่2อีกที่มันแปลกๆนะครับก็คือไม่ใช่ว่าเราน้ำท่วมแล้วเราจะได้เงินเลยนะครับเราต้องมีหนังสือรับรองด้วยที่ออกโดยองค์กรส่วนท้องถิ่น แล้วก็ต้องผ่านประชาคมหมู่บ้านแล้วก็ต้องผ่านการตรวจสอบยืนยันจากคณะกรรมการคือกว่าจะได้เงินนะมันลำบากมากเลยนะคือมันต้องมีแบบหนังสือรับรองมีประชาคมมีตรวจสอบอีกก็คือต้องพิสูจน์ว่าแบบเอ้ยฉันโดนน้ำท่วมจริงๆนะแต่คือปัจจุบันเนี้ยมัน 2024 แล้วไงมันน่าจะมีวิธีการพิสูจน์ที่มันดีกว่านี้นะครับใช้เทคโนโลยีก็ได้ดูมันก็รู้แล้วนะครับว่าหมู่บ้านเนี่ยมันโดนน้ำท่วมตั้งแต่วันไหนถึงวันไหนน้ำท่วมแค่ไหนน้ำลดวันไหนมันดูรู้นะครับมันน่าจะเอาอะไรพวกนั้นนะมาเป็นแบบ วิธีที่มาช่วยชาวบ้านพิสูจน์ว่าบ้านโดนน้ำท่วมที่มันดีกว่าอะไรแบบนี้นะครับดังนั้นสรุปของกระเป๋าที่3นะครับข้อดีก็คือมันมีเงินมาเพิ่มอีกมันก็ดีแหละแต่ก็ข้อเสียก็เหมือนกระเป๋าที่2นะครับก็คือจ่ายได้ช้าแล้วก็เกณฑ์ไม่เหมาะสมมีเกณฑ์เรื่องให้น้ำท่วมตามจำนวนวันแล้วก็ต้องไปขอหนังสือรับรองต้องพิสูจน์โดยใช้เอกสารนู่นนี่นั่นวิธีแก้ก็เหมือนกระเป๋าที่2นะครับไปแก้เกณฑ์ให้มันดีกว่านี้ซึ่งรัฐมนตรีธีรรัตน์ก็รับลูกไปแล้วนะครับไม่รู้ว่าจะแก้ออกมาเป็นหน้าตาประมาณไหนนะครับก็อันนี้ก็ต้องดูกันต่อไปนะทีนี้เราเห็นว่าทั้ง3กระเป๋าอ่ะมันมีปัญหาของมันทั้งนั้นเลยที่แตกต่างกันนะครับครั้งที่เรามีภัยพิบัติไอ้3กระเป๋าเนี่ยมันเลยเอาไม่อยู่เราเลยต้องมีกระเป๋าพิเศษขึ้นมาอีกกระเป๋านึงเพื่อช่วยชาวบ้านไม่งั้นชาวบ้านไม่มีอะไรช่วยแน่ๆกระเป๋าพิเศษกระเป๋าเนี่ยเป็นกระเป๋าที่อยู่เหนือกฎทุกอย่างแล้วก็มีวงเงินไม่จำกัดด้วย กระเป๋านั้นก็คือ เอาซาวเปิดตัวเอาใหม่ต้องมีซาวเปิดตัว <laughs> กระเป๋าพิเศษนั้นก็คือ โคตรเวอร์ เงินบริจาคนั่นเองนะครับก็คือเป็นกระเป๋าพิเศษนะครับคือเงินบริจาคไม่มีกฎเกณฑ์การใช้หรอกแล้วก็ไม่ได้มีวงเงินจำกัดด้วยก็บริจาคมาเท่าไหร่ก็ช่วยได้เท่านั้นซึ่งปกติเราก็บริจาคกันได้เยอะอยู่แล้วนะครับไปช่วยชาวบ้านนะครับ3กระเป๋าไม่พอเอาไม่อยู่บางกระเป๋าก็เงินน้อยบางกระเป๋าก็มีเกณฑ์แปลกๆก็เลยต้องมีเงินบริจาคเป็นกระเป๋าพิเศษที่มาช่วยชาวบ้านได้ตลอดเลยนะครับแต่คือมันไม่ใช่ไงถ้าถึงเวลามีอะไรแล้วเราบริจาคกันเองช่วยเหลือกันเองตลอดแบบนี้ไม่ต้องมีก็ได้ครับรัฐบาล ถึงเวลาก็ดูแลตัวเองกันไปนะครับไม่ต้องมีรัฐบาลกันก็ได้นะครับถ้ามันเป็นแบบนี้เพราะฉะนั้นนะครับมันก็ถึงเวลาแล้วนะที่รัฐบาลควรจะไปปรับปรุงทั้ง3กระเป๋าให้เข้มแข็งมากยิ่งขึ้นผมก็เลยรวบรวมข้อเสนอนะครับจากอาจารย์เดชรัตน์แล้วก็มีผมเติมเข้าไปเองบางข้อด้วยนะครับได้มาทั้งหมด7ข้อนะครับว่าถ้าสมมติเรามีพลังพิเศษหรือเราเป็นรัฐบาลเนี่ยเราจะปรับปรุงไอ้3กระเป๋านี้ยังไงบ้างให้เราไม่ต้องไปควักไอ้เงินบริจาคกระเป๋าพิเศษขึ้นมาใช้นะครับชาวบ้านจะได้รับการช่วยเหลือโดยไม่ต้องพึ่งเงินบริจาคข้อเสนอที่1จาก7ข้อเสนอนะครับก็คือเติมเงินให้กระเป๋าที่1คือกระเป๋าท้องถิ่นนะครับอย่างที่บอกไปว่ากระเป๋าท้องถิ่นน่ะเป็นกระเป๋าที่จ่ายได้เร็วแล้วก็อยู่หน้างานเห็นสถานการณ์แต่ปัญหาคือเงินไม่พอเพราะฉะนั้นข้อเสนอที่1คือเราต้องเติมเงินให้กับท้องถิ่นให้ท้องถิ่นมีเงินเยอะขึ้นอาจจะมีความกลัวนะครับตามมาว่าแบบเฮ้ยถ้าเราให้เงินท้องถิ่นมากเกินไปอ่ะแล้วท้องถิ่นมันโกงเยอะขึ้นอ่ะเราจะทำยังไงอันนี้ก็ไม่เป็นไรนะครับเพราะว่าท้องถิ่นอ่ะเขาโกงกันอยู่แล้ว เราเล่นนะครับบางท้องถิ่นดีๆเขาก็ไม่โกงนะครับถ้าเรากลัวเรื่องการโกงนะครับสิ่งที่เราต้องแก้มันคืออีกขาหนึ่งนะคือเราต้องบังคับใช้กฎหมายให้มันจริงจังนะครับถ้าใครบอกว่ากฎหมายเรื่องป้องกันเจ้าหน้าที่โกงของประเทศไทยไม่แรงเนี่ยอันนี้ผมขอเถียงขัดใจเลยนะกฎหมายมันแรงแบบแรงจัดๆเลยนะครับแค่เราไม่ได้เอามาใช้จริง 100% แค่นั้นเองเพราะฉะนั้นนะครับก็เลยเป็นข้อเสนอที่1นะครับก็คือเติมเงินให้กับกระเป๋าที่1ข้อเสนอที่2นะครับก็ยังอยู่กับท้องถิ่นอยู่นะครับก็คือ ให้อำนาจท้องถิ่นประกาศเขตภัยพิบัติด้วยตัวเอง ประกาศเขตภัยพิบัติแล้วมีผลกับกระเป๋าที่2นะครับถ้าจำกันได้ กระเป๋าที่ 2 ปกติจะมีเงินจังหวัดละ10 ล้าน แต่ถ้าประกาศเป็นเขตภัยพิบัติปุ๊บกระเป๋าของที่2เนี่ยจะเพิ่มจาก10 ล้านเป็น20 ล้าน ถ้ารอรัฐบาลกลางประกาศบางทีมันช้าไง ถ้าท้องถิ่นมีอำนาจประกาศเขตภัยพิบัติเองก็จะดีนะครับ อันนี้ก็เลยเป็นข้อเสนอที่2นะครับ ก็คือให้ท้องถิ่นมีอำนาจประกาศเขตภัยพิบัติด้วยตนเอง ข้อเสนอที่3นะครับ อันนี้รัฐบาลน่าจะกำลังทำอยู่นะ เพราะว่าสสมาไม่ใช่สสรัฐมนตรีอิ่มมาสัญญาในสภาแล้วนะครับ ก็คือจะปรับปรุงเกณฑ์ของกระเป๋าที่ 2 ให้มันดีขึ้นนะครับ หมู 10 ตัวอะไรเนี่ยไม่ได้แล้วนะครับ ปัจจุบันหมูจมน้ำไป 3,000 กว่าตัวแล้วนะนาไร่ละ 1,300 ก็ไม่ได้นะครับ ทุนมัน 5,700 นะครับ จะจ่าย 1,300 ไม่ได้นะ ก็เป็นข้อเสนอที่3นะครับ ก็คือปรับปรุงเกณฑ์กระเป๋าที่ 2 ข้อเสนอที่4นะครับ อันนี้มาจากผมเองไม่ได้มาจากอาจารย์เดชรัตน์และ ข้อเสนอที่ 4 ก็คือเราต้องให้กระเป๋าที่2อ่ะมีเงินในแต่ละจังหวัดตามความเป็นจริงตามความเหมาะสม ไม่ใช่ว่าให้มี10 ล้าน 20 ล้านเท่ากันทุกจังหวัดเลย อันนี้เมื่อกี้ลืมบอกไปนะครับ มันเป็น 10 ล้าน 20 ล้านใช่ไหมแต่ตอนนี้เชียงใหม่เชียงรายนะครับได้รับพลังพิเศษมานะครับเพิ่มเป็น100 ล้านแล้วเพราะว่า20 ล้านเอาไม่อยู่นะครับเสียหายหนักมาก แต่นั่นแหละผมว่ามันไม่ควรจะเท่ากันหมดเลยในทุกจังหวัดอ่ะมันควรจะจัดสรรปันส่วนตามความเหมาะสมนะครับข้อเสนอที่ 5 ก็คือเรื่องไอ้เงื่อนไขการจ่ายเงินกระเป๋าที่ 2 กระเป๋าที่3อ่ะอันไหนใช้เทคโนโลยีช่วยได้ก็ไปช่วยนะครับใช้มาช่วยได้ไหมดูว่าอันไหนน้ำท่วมจริงหรือเปล่าเอามาดูได้ไหมว่าแบบตรงนี้น้ำท่วมกี่วันชาวบ้านจะได้ไม่ต้องไปนั่งพิสูจน์ความน้ำท่วมด้วยตัวเองนะครับคือน้ำท่วมมันก็เดือดร้อนแล้วเราต้องมานั่งแบบพิสูจน์ว่าแบบบ้านเราโดนน้ำท่วมกี่วันอีกมันก็ค่อนข้างหนักหนานะครับข้อเสนอข้อที่ 6 คือทำเกณฑ์ของกระเป๋าที่ 3 ให้เหมาะสมมากขึ้นก็คือไอ้เรื่องน้ำท่วม 1 วันได้น้อยน้ำท่วม 7 วันได้เยอะอะไรเงี้ยเพราะว่ามันมีแบบน้ำป่าไหลหลากอะไรงี้อีกนะครับที่แบบท่วมแค่วันเดียวแต่เอาโคลนมาด้วยบ้านมันก็เสียหายหนักนะครับส่วนข้อ7นะครับจะเป็นข้อปิดนะครับเป็นข้อที่สำคัญมากมีคนบอกว่าถ้าผมทำตามข้อ1ถึงข้อ6อ่ะเฮ้ยมันต้องใช้เงินเยอะขึ้นแล้วจะไปเอาเงินมาจากไหนวะก็เลยนำมาสู่ข้อเสนอข้อ7นะครับคือเอาเงินมาช่วยตรงนี้เยอะขึ้นได้นะครับแค่เราลดการใช้เงินอะไรที่มันแบบไม่ make sense ยกตัวอย่างงานการใช้เงินที่ไม่ make sense นะครับที่เราเห็นกันจะๆคาตาก็คือ Digital Wallet นะครับกระแทกกระแทกกระแทก <laughs> ก็นั่นแหละคือ Digital Wallet อะใช้วงเงิน 500,000 ล้านนะครับแต่ว่าเงินกระเป๋าที่ 3 ที่มาช่วยน้ำท่วมรอบเนี่ย 3,000 ล้านเองนะโอ้โหคือมันเป็นเงินแบบจิบจอยมากเลยนะเทียบกับไอ้500,000 ล้าน Digital Wallet อะถ้าเราไม่ทำ Digital Wallet นะครับเราจะมีเงินมาช่วยน้ำท่วมอีกมหาศาลเลยแล้วก็มีเงินไปสร้างถนนเอาไปพัฒนาประเทศได้อีกเยอะนะครับก็เงินมันมีนะครับแค่เราต้องใช้ให้ถูกทางนะครับก็นำมาสู่ข้อเสนอทั้ง7ข้อนะครับที่ขอเสนอไปในตอนนี้นะครับเพื่อให้เราสามารถที่จะช่วยเหลือผู้ประสบภัยได้ด้วย3กระเป๋าที่เรามีอยู่โดยไม่ต้องไปรบกวนเงินบริจาคของประชาชนนะครับก็หวังว่าคลิปนี้นะครับจะทำให้เพื่อนๆตระหนักถึงปัญหาชีวิตหลังน้ำลดกันเพราะว่าถ้าสังคมมีแนวคิดเรื่องนี้กันแล้วก็มีแรงกดดันทางสังคมได้ถูกจุดอ่ะมันน่าจะนำมาสู่การเปลี่ยนแปลงได้ไม่มากก็น้อยนะครับก่อนจบคลิปนี้ผมก็ขอเป็นกำลังใจให้กับผู้ประสบภัยน้ำท่วมทุกคนรวมไปถึงอาสาสมัครเจ้าหน้าที่แล้วก็ทุกคนที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้เลยขอให้เรื่องนี้ผ่านไปด้วยดีเป็นกำลังใจให้นะครับ